ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
พระนางพญากู่วัดดาวเสด็จจังหวัดสระบุรี พระเครื่องล้ำค่าที่ใครๆก็ตามหา ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตย้อนไปถึงประวัติความเป็นมาของวัดเก่าแก่ที่มีชื่อว่าวัดดาวเสด็จกันเสียก่อน เนื่องจากวัดแห่งนี้ค่อนข้างมีความเก่าแก่ และมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา และเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความรุ่งเรืองมากในยุคนั้น เดิมทีได้มีตำแหน่งที่ตั้งตรงข้ามแม่น้ำป่าสัก จากนั้นในช่วงปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ได้มีการสร้างใหม่ และมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเขตหมู่บ้านดาวเรือง ที่ราบริมฝั่งแม่น้ำป่าสักเช่นกัน ณ จังหวัดสระบุรีในปัจจุบันจึงได้มีการตั้งชื่อขึ้นมาใหม่ว่าวัดดาวเรือง และในปัจจุบันผู้คนสมัยใหม่ก็จะรู้จักกันดีในชื่อว่าวัดดาวเรือง ซึ่งนำโดยเจ้าอาวาสของวัดในช่วงนั้น ซึ่งก็คือหลวงพ่อแหย่ง หากมีใครถามถึงในเรื่องของพระกู่พระเครื่องที่มีความเก่าแก่ วัดดาวเรืองหรือวัดดาวเสด็จนี้ ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่ค่อนข้างขุดพบพระเครื่องโบราณมากมายเช่นกัน เมื่อครั้งแต่กรุวัดแห่งนี้ได้มีการค้นพบกับพระเครื่องหลากหลายพิมพ์ และมีความโบราณมากอย่าง พระซุ้มกระรอก พระกำแพงหน้าอิฐ พระนาคปก พระปกโพ เพียงเอ่ยชื่อก็นับว่าขนลุกกันไปอย่างมากมายเลย เนื่องจากพระแต่ละองค์ที่ได้กล่าวมานี้แล้ว นับว่าเป็นพระในตำนานเลยก็ว่าได้ เป็นพระที่ใครหลากหลายคนใฝ่ฝันและหายากมากในปัจจุบัน ปัจจุบันจะทราบกันดีว่า ในแต่ละพิมพ์นั้นย่อมเป็นที่หมายตาหมายใจของเหล่าบรรดาผู้นิยมสะสมพระเครื่องกันอยู่แล้ว รวมถึงพระนางพญาที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นพระที่มีเอกลักษณ์และทรงคุณค่ามากกับชาวจังหวัดสระบุรี สำหรับพระนางพญาของกลุ่มวัดดาวเสด็จหรือวัดดาวเรืองแห่งนี้มีความคล้ายคลึงกับพระนางพญาแห่งวัดนางพญาในจังหวัดพิษณุโลกอย่างมาก อีกทั้งยังมีพุทธคุณสูงและโดดเด่นในเรื่องของเมตตามหานิยม ค่อนข้างมีความเข้มขลังไปทางโชคลาภวาสนา นำพาอย่างมาก และไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใครๆก็ต่างใฝ่หาและอยากได้มีไว้ในบูชาครอบครอง หากจะเอ่ยถึง ในเรื่องของราคาแล้วเราก็คาดว่าไม่น่าจะตอบกันได้เนื่องจากแน่นอนว่า ราคาค่อนข้างสูง อาจจะมีการราคาอัพขึ้นกันอยู่เรื่อยๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นพระนางพญาพิมพ์หลังอูมสีแดงด้วยแล้วต้องขอบอกเลยว่าเราอาจได้เห็นของจริงกันยากเนื่องจากเป็นพระเครื่องเก่าแก่มากจึงค่อนข้างหายากครับ และเท่าที่เราพบเห็นกันอยู่ก็ไม่ทราบว่าองค์ที่ไหนของใครจะแท้หรือองค์ไหนของใครปลอมกันบ้าง ซึ่งทั้งนี้เราต้องสอบถามผู้รู้ มาดูพุทธลักษณะของพระนางพญากรุวัดดาวเสด็จ สำหรับพุทธลักษณะเด่น จะเป็นองค์ลักษณะสามเหลี่ยมที่มีความหนานูนกว่าพระนางพญาจากกู่วัดอื่นๆของจังหวัดอื่นๆมีลักษณะเป็นเนื้อดินที่มีความเก่าแก่ที่ปรากฏให้เห็นพร้อมกับพุทธศิลปะโบราณที่เหมือนกับสกุลช่างในช่วงยุคสมัยอยุธยา จึงได้มีการสันนิษฐานว่าอาจมีการสร้างมาตั้งแต่ในช่วงที่อยุธยากำลังรุ่งเรือง โดยลักษณะทั่วไปแล้วก็มีเนื้อที่คล้ายกับเนื้อดินเผามีการตัดปีกทั้งตัดกว้างและมีการตัดชิด กล่าวถึงการบริเวณด้านหน้า ของพระเครื่ององค์นี้ในส่วนขององค์พระประธาน มีลักษณะแสดงปางมารวิชัยเป็นองค์ประทับนั่งซึ่งในส่วนนี้มีความคล้ายคลึงมากับพระนางพญาของจังหวัดพิษณุโลก และในส่วนของพิมพ์ด้านหลังนั้นจะมีลักษณะให้เห็นเด่นชัดคือทั้งพิมพ์อุ่มและพิมพ์แบบเรียบแต่สำหรับด้านหลังพิมพ์อุ่มนั้นได้มีการบรรจุตะกรุดสาริกาเอาไว้หนึ่งดอกภายใน ถัดลงมาในส่วนของเส้นพระศกจะไม่ค่อยติดให้เห็นเด่นชัด ซึ่งจุดนี้ถือได้ว่าเป็นจุดสังเกตที่เราควรจำให้ได้และในเรื่องของความหนาบางขององค์พระนั้นค่อนข้างมีความใกล้เคียงกันแทบทุกองค์ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเท่ากันเป๊ะทุกองค์เช่นกัน ซึ่งนอกจากวัดกรุดาวเสด็จแล้วในจังหวัดสระบุรียังได้มีการขุดพบพระนางพญาจากกรุอื่นๆอีกด้วย ซึ่งในครานั้นจะพบเห็นได้ทั้งพระนางพญากรุวัดเพชร พระนางพญาจากวัดสมุหะ และพระนางพญาจากวัดกรุวัดสุง และยังมีวัดอื่นๆอีกด้วย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นพระนางพญาที่หายากมากในปัจจุบัน พุทธคุณมีความโดดเด่นในเรื่องเมตตามหานิยม อำนาจวาสนา เชื่อกันว่าหากใครมีไว้ในครอบครองบูชา ก็จะโชคดีที่มีลาภ แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งนี้สำหรับการดูพระนางพญาแล้ว โปรดทราบไว้ว่าพระนางพญาในแต่ละกลุ่มนั้น มีเอกลักษณ์ และรายละเอียดรวมทั้งศิลปะที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่ขุดพบ ขึ้นอยู่กับยุคสมัยในการสร้าง และเหตุปัจจัยอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น เอกลักษณ์ของปิดทองล่องชาร์ตและการตัดปีก หรืออื่นๆอีกมากมายดังนั้น หากคุณชื่นชอบพระนางพญา คุณจำเป็นจะต้องศึกษาเพิ่มเติมจากผู้รู้ และผู้ที่มีความเซียนทางด้านนี้ โดยปกติแล้วพิมพ์หลังอูมจะและมีสีแดงนั้น จะค่อนข้างราคาสูงเด่นกว่าที่อื่นๆ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้กระผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ